มาเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ที่ช่องพาลอยพลอยเพชรนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ SIRI CLINIC ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ SIRI Jelly Mask นะคะ ตามไปดูกัน มาสวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะหมอปานค่ะแพทย์หญิงสิริไทยการถนอมชาตินะคะเป็นเจ้าของคลินิก SIRI CLINIC ค่ะตอนนี้นะคะหมอก็เลือกมาทั้งหมดแปดสูตรนะคะแต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปซึ่งเราสามารถเลือกตามสภาพผิวได้เลยก็เดี๋ยวจะมีน้องพนักงานทรีทเมนต์เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะช่วยประเมินหน้านะคะมีความชุ่มชื้นเป็นพิเศษมันก็เลยเป็น Jelly Mask แน่นอนแล้วก็ตัวนี้ค่ะก็หมอก็ได้เลือกมาพิเศษสำหรับคุณลูกค้าเลยค่ะมีสิวมีผดมีผื่นอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีสูตรที่เป็นเกี่ยวกับเฉพาะสิวโดยเฉพาะนะ
แทบจะไม่ใช่คลินิกแล้ว แทบจะเป็นคาเฟ่แล้ว
ใช่นี่จะเป็นห้องห้องวิกผิวค่ะ ชั้นสองอันนี้จะเป็นห้องทรีทเมนต์
ตามมามาห้องทรีทเมนต์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พลอยเองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะดูแลคุณพลอยเป็นคอร์ส SIRI Jelly Mask นะคะเชิญที่เตียงสี่ได้เลยค่ะ
เพื่อความสะอาดและความปลอดภัยนะคะสำหรับผ้าคลุมเตียงนะคะ ใช้แล้วทิ้งเลยค่ะทุกคน ถือได้ว่าเป็นการใส่ใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ในเรื่องความปลอดภัย
ทุกคน อุ๋ง
เริ่มขั้นตอนแรกนะคะด้วย cleansing milk ค่ะหอมละมุนมาก เริ่มปิดตาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวรอเซตตัวนะคะ แล้วก็จะมาร์กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ไม่เห็นหน้าตัวเองนะ คือคุณผู้ชมเห็น แต่ว่าเราไม่สามารถมองเห็นหน้าตัวเองได้ตอนนี้ อุ้ย <laughs> นี่ สวยสายยูเรกาค่ะ หน้าของเราทั้งสอง
สำหรับการ Mask หน้านะคะ ต้องรอ สิบห้า นาทีแล้วค่อยล้างออกค่ะ
สลัดผักเหรอคะ หรือว่ายำสาหร่าย ยังไงบ้างคะ
ถามใครครับ
ถามเฮียนั่นแหละ เป็นไง ก็ถึงขั้นตอนของ การล้างออก
คนลอกเป็นแผ่นเลย
อืม เหมือนมันก็จะดูดซึมแบบพวกสิ่งที่ไม่ดีอยู่ใต้ชั้นผิวเราออกไปด้วย
ได้ค่ะ
สุดปังเลยทุกคนแนะนำ
ตอนนี้ขั้นตอนการ Mask ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ทุกคน
และที่ชอบที่สุดเขามีนวดนะคะ หลังจากที่เรา Mask หน้าเสร็จด้วย
ฟินมากอ่ะ อยากจะบอกว่าสุดยอด เจอกันใหม่ ขอไปให้เขานวดให้ดีๆ
บทปิดท้าย
เท่าไหร่คะคุณหมอ
ก็ตอนนี้เป็นถ้าเป็น Jelly Mask นะคะ จะตกครั้งละ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อเป็นคอร์สสิบแถมสองเลยค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามเพจพาลอยพลอยเพชรนะคะ วันนี้หมอก็จะมาแจกสิริ Jelly Mask ฟรีไปเลยสิบสิทธิ์นะคะ
ฝากไว้กับทุกคนด้วยละกันนะคะ ก็ที่นี่นะคะ SIRI CLINIC โคราชนะคะ เป็นอีกคลินิกที่อยากจะแนะนำไม่ใช่แค่เป็นคลินิกนะคะ มันเป็นโอ้เรียกได้ว่าขึ้นมาเป็นเหมือนคาเฟ่เลยนะ อยากให้เพื่อนๆมานะคะ มาที่นี่นะคะ มาทำสวยกันนะคะ เราจะได้สวยกันทุกคนเลยค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการที่นี่ SIRI CLINIC โคราช บ๊ายบาย
แจกฟรีสิบท่านเพียงกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พร้อมแล้วไปที่ SIRI CLINIC กันเลยค่ะ